สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ บรรยากาศช่วง แรงๆนะครับเนี่ย
คือมีหมอลำเหมือน
รถแห่หน่อย
กันใช้คนลุกเลยเด้อได้ยิน
เอาขึ้นเหี่ยวแล้ว อ่ะฟอนมาดิใกล้แล้วใกล้แล้วฟอน
ผาชนะได้ขนลุกแล้วปั๊บนึง
บออันทุ่งเข่าพอไม่อยู่เด้อทุ่งเข่าบ่ได้ใส่น่ะ
มาขึ้นไหม
เฮ้ย
ยัด
เขาไปขอเพลงเพิ่นปะ
มาขึ้นไหมเพิ่นมาอย่างผมว่า
อันทุ่งเข่าอัน
เออละ
ยัดใส่นุ่มมันแดงบ่เป็นตะเบิงแหม
ขึ้นมา
ทุ่งเข่าบ่ได้ใส่หลายคู่อยู่
ทุกทางพอหลายเด้อเพิ่นว่า
เออแต่ได้ตนนะ
เออมันอยากใส่นมแหม
นุ่มบ่มี
มันหอนแฮง
ปอมแปมไปขอ Wi-Fi เขาเจะโบกมือแน่บ่มีลงแต่ได้ตนนั่งหนาบ่ผ่านเนาะเขาบ่ให้ตัว
มันบ่มี
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
ขาหน่อยหย่อนแล้ว
เอาไปขอเพลง
ค้นขาหน่อย
ทำตาไปขอเพลงเพิ่นเพิ่นสิร้องได้ปะ
เพลงอิหยังบ่จักเขา
พระไปขอเพลงพระขอเพลงพระ
โอ้ผาอะไร
เพลงอิหยังก็บ่จักคือกัน
ชนะได้ให้เลย 1,000ขอได้นี่เด้อ ยืมเงินเดี๋ยวขอ1,000ขอเพลงค่ะเจ้าก่อน
พูดยืมจันบาทพุ่น
โอ้สาดเพิ่นเนี่ย เอาไปขึ้นเพิ่นหรอบ่
นี่ล่ะ
สาดไป
แต่แม่ดม
บรรยากาศช่วงแรงๆนะครับ
ก่อน
เดี๋ยวก็จะ พรุ่งนี้กำลังมาครับพรุ่งนี้กำลังมานะครับ ผมจะมาจอดทางนี้ละ
แถวนี้เนาะ หมอลำมอเนี่ยมาอะไร ม่วน ก่อน
สอนฝันนะ
ถ้าบ่สนใจหลาเด้อพอ
โอ้ กระเบื้องหนังหนามึงแน่ใช่เขาชดใจน่ะ
เขาอีหลีเหลือแล้วบ่สนใจหลา
ว่า ขี่รถไปซื้อกันนั่งเงียบ
เออ
จักเป็นอีหยัง
เขามาสนใจน่ะ
ต้องบ่น้ำหลา
ฮะ
หลาเราบ่น้ำเราบ่น้ำหลา
เขาจีบว่าน้ำพีบาเนาะสู เออ เขาก็ไปว่าน้ำคนอันนุ่มใหญ่ๆพุ่นแล้วเนาะ อันนี้อันโอ้ยแม่หมักแม่หมักเห็บหมา แม
สร้าง่คิดนม สร้างกินนม กินแล้วแหละ
มันกินผิด นี่ครับ โอ้
มีเงินฝากกูก็บ่มีเงินกลับบ้านกำลังกลับบ้าน ที่อันบุเต้บ่นี่
ตั้งคุณ
ดาวน้อยก็ใส่ดีๆแต่ว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับชนะเดลาเพลิน OFFICIAL
อันนี้ล่ะ มินิมาร์ท
ถือไปแล้ว
อุ้ยอันนี้มันคืออย่างเนี่ย
นี่ปากเหลี่ยม นี่ปากเหลี่ยม เต็ดพออยู่นี่ดิ
โอ้ยมีเตียงผู้ป่วยติดเตียง
ไม่ได้ไหนดอก
สุดยอดเดี๋ยว ที่เตียง สุดยอดเลย
เอา แต่เตียงมันจะใส่ดี
จัง
โอ้เดี๋ยวเป็นพ่อปัญญาก็ได้เตียงพ่อปัญญา
โอ้ สุดยอด โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เตียงเก่าคือคนเลยเตียงแต่ว่าเตียงดูดีกว่าคนนี้คน
เออ แต่ว่ามีคนเบาน้ำจะได้ล่ะ
เอา
เออ
หนาเขาเนี่ยหนา
มีคนเบาน้ำจะได้ล่ะที่มาเตียงเก่าก็ได้
บ่ได้แล้วเพราะว่า
นะ
ได้กินหมกม่วงแล้ว
เอาเดี๋ยว
เออ โอ้กินมะม่วงกับข้าวแล้ว
ได้หมกม่วงสูงว่าสบาย
มาติดสบายพร้อมเนาะ
เดี๋ยวถวายเลยนางเบิ้งนางเบิ้งนางนางเบิ้ง
เอานั่ง
น้องนางเบิ้ง
บ่ไปถ่ายคลิป
แม่นั่งบอก
แม่
ยังสี่ตัวของพญา
โอ้
โอ้ยพี่หนาพอก็ใช่มาทำนี่ละได้แล้วพอพญานี่
มันคือขัดอันปีไหนแล้วมันอันนี้จะไปยังพอพญาเป็นใบจะไปยัง
เออเตมีใบ
เนาะ
เดี๋ยวมีใบ
ด้วย
ใบเนาะ
อัพดิ
จากบอกแปลลงแปลไตกันแควเลย
นางเซรั่มเรืองนาแหล่เนาะ
เอา
แล้วอีเบียเป็นนางเอกนั่นน้ำเรืองนาแหล่เนาะ
ว่าจะเยอะแห้งความแบบว่าไม่เสียง
ปักกอกมีทุกกอกเลยครับ
ต้นละ5,000เลยเนี่ย
โอ้สวัสดีครูปอหน้าใส กริ้งเลยเนาะ
ซื้อครับปอไต
ปอใส แต่วันแล้วอ้วนขึ้นบ่
เอา
หน้าแล้วบวมขึ้น
เอาแมนแมน
อีเลย
แม่หนาแล้ว
ผู้ใดผู้ใดแต่งตัวงามเนี่ยนะฮะไอ้เสียมันแม่เสียงแดงเนี่ย เฮ้ยเนาะ
อ้าว นางเอกหมอลำมาแล้ว ป้านางเอกขึ้นมาแต่เว้นแท้ นางเอกบ่จ้า เป็นนางเอกบ่
ค่ะ
โอ้ ป้าทรงผมแล้วงามกว่าอีเบียแต่ว่าสีหน้าไก่เคียงกันเลย
เรียบร้อยเลย
พอดให้เบิ่งแน่ ลุกขึ้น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 
มันค่ะเห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย คุณน่ะโอ้
ก่อนรถเฮียมึงวิ
เออสุดยอดเฮ้ยอย่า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 
งามกว่าไหนได้พอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เจ้าได้เงินผาป้ามาหลาย เจ้าของได้แต่น้ำลุงน้ำปลามา
เออฟอดเด้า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 
เราแม่น
<laughs>
บัดของแม่ยายนุ่มนั่นไฟไหม้เบิดเสียงอีสานนี่
เอ อ
มันคงที่แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเป็นตาดังไปหนาบ่
โอ้ยรวยไปหนาแล้วเขาเจริญไปหนาแล้ว
โอ้สาธุ เออ
เนี่ยไปไหน
เฮ้ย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 
เล่าเลยนะฮะเลยนี่
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวจ้ะ
โอ้บ้านอยู่ไสอ่ะ
อยู่ทางอันนั้นสะพานไปทางอันนั้นทางนี้ค่ะ
โอ้
มันแห้งมันแล้งบ่เป็นตาได้กินหยังอันดอกค่ะปีนี้บ้าน
มารถหยัง มารถหยัง
มารถจักรยานเจ้าของแต่ค่ะ
จักรยาน
ขี่แต่สมัยเรียนพุ่นมัธยมพุ่นจบม .6 พุ่น
มาเอาฟ้อนฟ้อน
บรรณากะแซงพุ่น
พุ่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยก็งามกูมูเจ้าละสู
เฮ็ดเอาซื่อๆ
เออ
เพื่อสาวน้อย
เพื่อสาวน้อย
เพื่อสาวน้อยบ้านนึกว่านางเอกสาวกิน
พุ่นอ่ะป้าหน่วยนาดขนาดนั้นเลยฟอด
ไปอีหลาไปให้มันรวยได้หาลาดจังมาเฮ็ดเฮือน
เออ เออพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ
ผมแจกดีๆเลย
เออใครก็
งามงาม
งามงาม
เฮ็ดเองบ่นี่เฮ็ดเองบ่
จ้ะ เฮ็ดเองจ้ะมีเยวอยู่ค่ะอยู่เฮือน
ป้า อ๋อ
โอ้ย
มีเยี่ยว
ทันบ่ทันบ่นี่ เป็นวัยรุ่นเลยวัยรุ่นก็บ่รู้จัก
กายกาย พุ่น เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
มันสิได้เบิ่งแต่ก่อนฮอดมื้อตาย
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
ของแท้แน่นอนค่ะ
ของแท้เนี่ยฮู้จักอุ้งอิงบ่นี่
ฮู้จักกันนะค่ะเขาเอาจนในโทรศัพท์แบบนี้ล่ะเบิ่งเอาจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
อยู่เฮือนก็ถิ่มอยู่เครื่องหนึงเด้พอได้เบิ่งพอได้แยง
ตอนอุ้งอิงออกมาฟ้อนบ่มื้อแลง อุ้งอิงออกมาสิฟ้อนบ่มื้อแลง
ฟ้อนอยู่ค่ะ
เออ
เอาหน้าฮ้านก่อนหมู่มันจั่งเห็นชัด
เออ
เขาพัฒนาไปหน้า
เออ
ว่าเสียงอีสานไฟไหม้เบิดเอาโลด
ว้าว
เบิ่งแต่อยู่ในข่าว
เออเพิ่นน่ะเฮ้ย
แสดงว่าเราข้อหมอลำแท้ๆได้ดิ
ถ้าเอานางพักยกมานี่ เพิ่นน่ะโอ
เอ
มันพัฒนาแต่สาว้น้อยบ่เป็นหยัง
อ มีท่าจบพร้อม
ฮะ
สาวน้อยปลอดภัยแต่ว่าเสียงอีสานบ่ปลอด
อืม ฝนสิตกบ่มื้อนี่
กะตกอยู่
เอา
อดเอา
อืม
ย้านแฮงย้านมันห้ามสมโพธิพระแต่มื้อคืน
อ๋อบ่ตกดอกมื้อนี้แม่แรงหลาย
ก็บ่ม่วนปานใดดอกหมู่ปลุกจั่งฮู้เมื่อถ้าหมู่บ่ปลุกแม่นตายโลด
อื
คือพ่อใหญ่แหลมว่า
นอนอยู่ไสล่ะจ้า
นอนอยู่ในครัวว่า
เอาม่วนๆเด้อมื้อแลงเด้อ พุ่นน่ะ
เขาก็แต่งตัวงามแท้
หน้า หน้าตาคล้ายๆเบียร์น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ดู
เนาะ
เออ
นางเอกนางกิน
แม่น
หน้าตาคล้ายๆเลย
เรื่องหยังเรื่องหยัง
ฉี่เฉี่ยวหัว ฉี่เฉี่ยวหัว
เฮ้ยเป็นตะเปียกย้อนเลย
โอ้ทุกคนนั่นล่ะเจ้าของ
อืม
แม่รู้จักผู้ใดแน่นี่
วง
เออ
มีแต่ออมแอมละไมแสงทองครับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรน่ะจ้ะ
อ้ายเขาบ่จักดอกปอมแปมน่ะบ่ต้องถามดอกเออที่ถามให้เขาเจ้าเขารู้จักเจ้าของอีผากมึงเอ้ยน้ำบ่อาบไผสิไปจักมันอยู่หั่น เอ้ยรู้จักไผแน่ครับว่ารู้จักแต่ออมแอมเขาว่ะ ปอมแปมตายบ่ตายกับเผาเด้อเขาว่ะ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม